นิทรรศการ 100 Italian Vases เปิดการจัดแสดงอย่างยิ่งใหญ่ คู่ขนานกับผลิตภัณฑ์นวัตกรรมขั้นสูง ที่ศูนย์การค้า M Sphere กรุงเทพมหานคร เป็นไฮไลท์ของมหกรรมเฉลิมฉลองงานดีไซน์สไตล์อิตาลี หรือ Italian Design Day 2024 โดยได้รับเกียรติจากมิสเตอร์เปาโล ดิโอนิซี เอกอัครราชทูตอิตาลีประจำประเทศไทย เป็นประธานในพิธี นิทรรศการ 100 Italian Vases นำเสนอความงดงามเชิงช่างของเครื่องกระเบื้อง แบรนด์จิโนริ 1735 ที่มีชื่อเสียงยาวนานถึง 289 ปี สะท้อนความยั่งยืนและความพิเศษเฉพาะของอิตาลีในการออกแบบ เป็นโครงการที่ริเริ่มโดยกระทรวงการต่างประเทศของอิตาลี จัดทำนิทรรศการเคลื่อนที่นี้ เพื่อเป็นสื่อที่เหมาะสมและคุ้มค่าในการส่งเสริมภาพลักษณ์ ภายใต้การดูแลของมาโก เมนกัสโซ และเอนริโก มอติโอ เป็นรูปแบบนิทรรศการสัญจร จัดแสดงประวัติศาสตร์และความสำคัญของแจกันอิตาลีในศตวรรษที่ 20 นอกจากนี้ยังมุ่งหวังที่จะกระตุ้น ดึงดูดสาธารณชนเข้ามาร่วมสัมผัส และแบ่งปันประสบการณ์ ด้วยสาระที่ครอบคลุมและลุ่มลึกทางประวัติศาสตร์ และเป็นรากฐานสำคัญของภูมิทัศน์ การออกแบบระดับสากล ที่สะท้อนให้เห็นถึงมรดกทางความคิดสร้างสรรค์ และงานฝีมือที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน มหกรรมเฉลิมฉลองงานดีไซน์สไตล์อิตาลี ยังมีหลากหลายกิจกรรมที่จัดทำร่วมกันกับพันธมิตรทางธุรกิจ ทั้งเรื่องการชิมไวน์ การสาธิตการทำอาหารอิตาเลียน ชมแฟชั่น หรือการสัมมนา ซึ่งจัดขึ้นโดยหลายแบรนด์ดัง อาทิ Lamborghini Emsphere Lamtitude Seasons Scintilla Jewelry and Euro Creations Ducati Ferrari and Vespa Elis Italesia Lamtitude Light Sculptures Motif and Seasons ผู้สนใจอ่านรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage ITA Bangkok.
So the Italian Design Day is a annual event that the Ministry of Foreign Affairs, together with the Italian Trade Commission, is carrying all around the world every year.
So we celebrate this year the Italian Design Week. We have decided to celebrate in one of the most iconic places in old Bangkok, Emsphere, recently inaugurated. And I think this combined very well the passion, the art and intelligence of the Italian designer with the Thai designer. Here in this exhibition you will see the best of the Italian design in Thailand.